สวัสดีค่ะสินะคะ วันนี้สิมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ ซึ่งสิเป็นคนที่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าสิเป็นคนที่ถ่ายยากมากๆเลย 2-3 วันจะถ่ายครั้งหนึ่งค่ะ เพราะเป็นคนไม่ชอบทานผักและผลไม้ ทานอาหารไม่เป็นเวลาแล้วก็ไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย จึงทำให้ระบบขับถ่ายเสียค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบลองอาหารเสริมค่ะ ลองมาแทบทุกยี่ห้อแล้วค่ะ พูดได้ว่ามีใครมาแนะนำอะไรลองหมดค่ะ เฮ้แต่ว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะไฟโตวี่ค่ะ ก็มีคนมาแนะนำเหมือนกันค่ะ แนะนำให้ลองเหมือนกันค่ะ เป็นพี่ที่รู้จักกัน แต่ว่าผลิตภัณฑ์ไฟโตวี่ที่ต้องเอามาบอกต่อกันนี่นะคะ คือ กินแล้วค่ะ ลองใช้เองค่ะ เห็นผลตั้งแต่ซองแรกที่ทานเลยค่ะ สิทานไปแค่1ซองนะคะ1ซองก่อนนอนค่ะ ตื่นเช้ามาจากที่ 2-3 วันถ่ายครั้งหนึ่ง วันเดียวถ่ายไป 2-3 รอบเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจ แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ทานมาเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกปลื้มมากเลยต้องเอามาบอกต่อกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการล้างลำไส้ล้างสารพิษนะคะ ซึ่งสิทานเองแล้วสิมีความประทับใจเป็นอย่างมาก จึงอยากให้ทุกคนได้ลองทานดูค่ะ ถ้าเป็นค่าใครที่ชอบลองผลิตภัณฑ์หรือลองมาแทบทุกยี่ห้อแล้วไม่ได้ผลนะคะ สิแนะนำตัวนี้เลยค่ะไฟโตวี่ค่ะ ถ้าสนใจในผลิตภัณฑ์นะคะ แอด ID Line มาคุยส่วนตัวเลยค่ะ หรือไม่ก็โทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ